ขอแนะนำร้านเติมเกมสปอนเซอร์ของช่องเรานะครับ CookieLandShop นะครับ บริการเติมเกม One Punch Man และเกมออนไลน์ต่างๆ มากมายนานาเลยนะครับ จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLandShop เท่านั้น ลิงก์แปะร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับในคุณในเกม One Punch Man นะครับในเซิร์ฟเวอร์ 616 นะครับ โอเคผมวันนี้การจะพาไปจัดกิจกรรมแพ็กเกจนะครับในร้านค้าเค้กนะครับ โอเค ซึ่งวันนี้เราทำการเติมแพ็คนะครับเราทำการแลกทางด้านของตัวกลยุทธ์สีส้มนะครับสำหรับตรงนี้นะ ซึ่งก็เป็นหีบเลือกกลยุทธ์สีส้มนะครับ ปีศาจนะ เพราะว่ารอบก่อนนี่คือเป็นของฮีโร่รอบนี้เป็นของปีศาจรอบหน้าถ้าเกิดให้ผมเดานี่คือน่าจะเป็นทางด้านของตัว สายอาวุธนะครับ ก็คือไล่ลงไปเลยนะครับสำหรับตัวกลยุทธ์สีส้มนะ โอเค ตอนนี้นะครับเราก็มีทางด้านของตัวเค้กนะครับทั้งหมด 5,300 นะ ซึ่งเราขาดอีกประมาณ 700 เค้กนะครับทำการแลกกลยุทธ์สีส้มได้ เดี๋ยววันนี้นะครับเราทำการจะมาจัดแพ็กเกจนะครับสำหรับตรงนี้นะ แต่ว่าคือเอาแค่อันเดียวก่อนแล้วกันนะครับ อีกอันนึงเดี๋ยวค่อยไปจัดแล้วกันนะครับ เดี๋ยวรองบก่อนแล้วกันเนาะ โอเค ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการเตรียมคูปองส้มมาทั้งหมด 123 ปองนะครับ ก็คือ 123 นะ ก็คือเลขสวยมาก โอเค ก็เป็นเงินประมาณ 500 กว่าบาทนะ เดี๋ยวเราทำการจะไปจัดแพ็กเกจกัน โอเคขออัปเดตพลังหน่อยครับผม ตอนนี้อยู่เป็นอันดับ1นะครับ ในเซิร์ฟเวอร์นะ พลังอยู่ที่70ล้าน5แสนนะครับ เดี๋ยว เราจัดกลยุทธ์สีส้มปีศาจมาเนี่ย ผมคิดว่าพลังน่าจะเด้ง ไปอีกไม่รู้นะครับว่ากี่แสนนะ เพราะว่าตอนนี้คือเราขาดทางด้านของตัวกลยุทธ์สีส้มนะครับ ปีศาจอีก1อันนะ มันจะทำการครบเซตนะครับอีก1อันนะ นี่ก็คือเป็น 7/8 เดี๋ยวเรานะครับจะทำการเลือกทางด้านของตัว speed นะครับ ตรงนี้นะ นี่ ก็คือทางด้านของตัวสุดไวนะครับก็คือ speed นะครับมันจะเพิ่มตัวละครนะครับ ประมาณ 4% นะสำหรับตัว speed เพราะว่า Sonic UR ของเราเนี่ย มันเป็นทางด้านของตัวปีศาจเนาะเดี๋ยวผมทำการเอามาใส่ให้มันนี่แหละเพราะว่าตัว speed ผมเนี่ยยังไม่เคยมีสีทองเลยนะครับ แม้แต่อันเดียวนะ นี่เป็นไง มันมีแต่สีม่วงนะครับที่ผมเคยมีนะ เพราะว่าสีม่วงเนี่ยได้ speed แค่ 2% แต่ถ้าเกิดเป็นสีส้มเนี่ยมันได้ทั้งหมด 4% เลยนะครับแล้วซึ่งมันตรงสายกับปีศาจเนี่ย แล้วเราขาดอยู่ เดี๋ยวผมบอกเลยนะครับว่าพลังเนี่ยน่าจะเด้งอีกเยอะพอสมควรเลย โอเคมา ไปผมนะการ์ดอวยพร ซึ่งไอ แพ็คที่ผมจะแนะนำให้ซื้อทุกวันนะครับก็คือหน้าของตัว 149 บาทนะครับ เพราะว่ามันได้ของที่คุ้มค่ามากสำหรับตรงนี้นะ มันได้เค้กประมาณ300 อันไหมกับไอกล่องนมนะครับ ประมาณ 3 กล่องนะ แล้วผมก็ทำการซื้อไอตัวแบงค์นะครับ ไปประมาณ 14 รอบนะ เพราะว่ามันได้กล่องนมนะครับ 1 กล่องกับไอเค้ก50 นะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่แหละนะสำหรับแบงค์เขียว โอเค วันนี้นะครับเราจะทำการจัดทางด้านของตัว 349 ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ บัตรคลาสสิกนะครับ แต่ว่าบัตรพรีเมียมนี่คือเดี๋ยว ไว้ก่อนแล้วกันนะ629 บาทนะครับ ตรงนี้ โอเค จัดไปผมนะ นี่แล้วมันสามารถทำการรับย้อนหลังได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะเติมมาสุดท้ายก็คือ คุณสามารถรับได้ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับไอ ของในกิจกรรมตรงนี้นะสำหรับสายเติม โอเคไปผมนะรับไปเลย นี่เป็นไง ได้เค้กมาทั้งหมดอีก 800 อันนะครับ ก็กลายเป็น 6,100 อันนะ นี่เป็นไง ได้พวกเพชรได้เป็นการ์ดนู่นนี่นะครับผมนะ มาเต็มเลย โอเค แล้วไปครับผมนะ กลยุทธ์สีส้มปีศาจอันนี้ก็คือสามารถเลือกตำแหน่งได้นะครับ ว่าเราจะเอาอะไรนะครับที่เราต้องการนะ จัดมา นี่ผมได้เป็นทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับ ก็คือตำแหน่ง 1 2 3 4 นะ เดี๋ยวอีกหนึ่งอันนี่คือเดี๋ยวผมขอไปพิจารณาดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่าผมจะเอาอีกดีหรือเปล่านะ เพราะว่ามันก็เปลืองงบอยู่แหละนะครับ มันไม่ใช่แบบอันนึงถูกๆนะ อันนึงมันก็แพงอยู่ โอเค แต่ก่อนที่จะอัพนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู speed ตัวโซนิกผมก่อนละกันนะ speed โซนิกนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ826 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่ามันจะขึ้นเป็นสักเท่าไหร่นะ speed โซนิกผมต่อเพราะว่า <laughs> ผมรีดาวออกไปนะครับ ไปอัพกาโลให้แบบมันเถื่อนๆหน่อยละกันนะ ก็คือ 6 ดาว 5 ดาว 5 ดาว 5 ดาว นะครับ ประมาณนี้นะสำหรับกาโลเรา โอเค โอเคครับผมนะ speed 826 มา เราจะทำการไปเลือกกลยุทธ์กันนะครับสำหรับตรงนี้ โอเคผมนะเลือกได้นี่ ก็คือเป็นตำแหน่ง 1 ตำแหน่ง 2 ตำแหน่ง 3 แล้วก็เป็นตำแหน่ง 4 นะครับ ตรงนี้ก็คือสามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าเราจะเอาอะไรนะ โอเคมา โอเคไปครับผมนะ เมื่อกี้แล้วตำแหน่ง 1 ละ อันนี้เป็น 2 นะ โอเคครับผม แล้วก็อันที่ 3 นะ ตำแหน่ง 3 ปรับ แล้วก็อันสุดท้ายครับผมนะ เป็นตำแหน่ง 4 โอเคนะครับ มันจะได้ครบเซตนะ มา ไปครับผมนะ รองเท้า speed ก็คือสุดไวนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะ จัดมา แล้วการนี้ผมนะ เป็นอันที่ 4 นะครับ นี่เป็นไง ขั้นที่ 4 นะ สุดไว แล้วก็อันนี้นะครับ เป็นอันที่ 2 นะ สุดไวจัดมา แล้วก็อันนี้นะครับ คืออันที่ 1 นะ โอเคครับผมนะ สุดไวนะ จัดมา นี่เป็นไง ไปครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า speed จาก 826 นะครับ จะกลายเป็นเท่าไหร่นะ มา ปีศาจนะครับ เมื่อกี้เราได้ตรงนี้มาด้วยนี่ รับได้ครับผมนะ นี่ได้แต้มมาอีกประมาณ 300 โอเค สุดไวนะครับ ไป ชิ้นแรกนะครับ ใส่ไปครับผมนะ นี่อันนี้พลังยังไม่เด้งนะ เพราะว่ามันทับกัน โอเคไปครับผมนะ อันนี้เป็นอันที่ 3 นะ ทับไป แล้วการสุดท้ายผมนะ speed นะครับ จะเพิ่มทั้งหมด 4% จัดมา นี่ผมพลังได้มาอีก 700,000 นะครับ กลายเป็น 71 ล้านนะครับ โอ้โห เป็นไง อันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดู speed ก่อนละกันนะ จาก 826 นะครับ ก็กลายเป็นทางด้านของตัว 852 นะครับ อุ้ย มันก็ขึ้นไปอูขึ้นเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ จาก 826 นะ กลายเป็น 852 โอเค มันอัพดาวได้ประมาณอย่างละทีนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการอัพดาวหน่อยละกัน อ่ะ โอเคไปผมนะพลังขึ้น 15,000โอเคผมตรงนี้คือจาก0ดาวนะครับ กลายเป็น1ดาวนี่คือก็กลายเป็นอีก 5% นะ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะครับ ว่าขึ้นมาอีก 1% เนี่ย speed มันจะเป็นเท่าไหร่นะ ตอนนี้เท่าไหร่นะ ตอนนี้คือ 852 1% อย่าดูที่มันขึ้นเป็นเท่าไหร่นะ สำหรับจาก 852 โอเค อัพไปครับผม อ่ะ โอเค 15,000 แล้วก็อันนี้ผมอัพไป 15,000 อันสุดท้ายนะครับ อันนี้ไม่พอก็เดี๋ยวแปรรูปแล้วกันนะ อ่ะ โอเค กลายเป็นสีส้ม มา 1% นะครับ ที่เพิ่มขึ้นมาอีก 20,000 นะครับ จาก 4% กลายเป็น 5% นะ 1 ดาว โอเคนะครับ จาก 852 นะ จาก 852 นะครับ กลายเป็น 859 มันเพิ่มมาประมาณ 7 หน่วยไหม 1% นะครับ มันขึ้นมาประมาณ 7 หน่วยนะครับ โดยรวมนะ โอเค ก็ถือว่า speed ขึ้นมาก็ เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ถือว่ามีผลพอสมควรนะสำหรับ ถ้าของตัว speed เนาะ ตอนนี้ก็คือเน้นเป็นเต่าไปก่อนนะครับ เพราะว่าผมอยากได้พลังทีมนะ ตอนนี้คือแล้วก็เป็นหัวแถวนะครับสำหรับพลัง 71 ล้านนะครับ คนเดียวในเซิร์ฟเวอร์นะ ซึ่งอันดับคนอื่นนี่คือก็ยัง ไม่มีใครเปิดแบบจริงๆจังๆสักคนนะ คุณซันนี่นี่คือก็น่าจะยังหมกอยู่นะ คือยังไม่ได้เอาจริง ถ้าคุณซันนี่เอาจริงแบบว่าไม่เน้น speed เนี่ย ผมคิดว่าคุณซันนี่เนี่ยน่าจะพลัง100 ล้านได้อย่างไม่ยากเลยนะ เพราะว่าของทรัพยากรของแกเนี่ยคือแน่นนะครับ แน่นในดีเลยนะ โอเค มา เดี๋ยวเราพาไปนวดหน่อยแล้วกันนะคะสำหรับพลัง 71 ล้านนะ แต่ว่าคือเล่นจริงนี่คือมันเป็นประมาณเท่าไหร่อ่ะ 68 นะครับ เพราะว่าเราใส่ยุงนะ ที่เห็นพลัง 71 ล้านนี่คือผมใส่เป็นอัศวินไปนะครับ แทนยุงนะ แต่จริงๆก็คือก็ไม่ได้มีผลหรอก อ่ะ เดี๋ยวลองใส่อัศวินไปดูแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นไงนะ ยุงใส่ไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกผมหรอกนะ โอเคมา สักคน2คนแล้วกันนะคะสลับแมตช์การต่อสู้ 4 ล้าน 4 ล้าน 6 ล้าน 6 ล้านกันไหมเห็นพลังเยอะดี โอ้แต่ว่านี่คือเป็นกาโร่5ดาวม่วงเลยอ่ะ โอ้ย ไม่ใช่พลัง6ล้านนี่เท่าไหร่เนี่ย61 ล้านไหม เดี๋ยวผมนับแป๊บหนึ่งนะร้อยพันหมื่นแสนล้าน10 ล้าน อุ้ย61 ล้านแล้วเปิดก่อนด้วย เฮ้ยผมจะไหวไหมเนี่ย ตอนแรกผมคิดว่าพลังแบบหลักล้านนะ ที่ไหนได้นะครับ ไม่ใช่นะ มันเป็นหลัก10 ล้าน โอ้โห แล้วคือแต่ละคนนี่มีแต่ตึงๆอ่ะ อ่ะ คนนี้เนี่ยลองขอหน่อยกันนะครับผมพลังห่างกันทั้งหมดประมาณ10 ล้านนะ อ่ะ ลองดูหน่อยลองของก็10 ล้านนะครับตรงนี้ speed เราคือเปิดทีหลังอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราคือเต่าในตำนานนะ <laughs> เราเป็นในคุงเต่าแต่มาดูกันนะครับว่าเต่าของเราเนี่ยมันจะ สวนได้หรือเปล่านะครับสำหรับกาโร่นะ ถ้าเขาตีกาโร่เราไม่ตายเขาก็ตายแทนนะเพราะว่ากาโร่นี่คือมันวัดกันที่ turn 7อ่ะโอเคผมซัดมาดอกแรกอุ้ย 2,000 ล้านเลยนะครับอุ้ย เฮ้ยแล้วหมดตี้เลย โอ้ยชิบหายแล้วนะครับตรงนี้ <laughs> โอ้ยแย่แล้วนะครับเพราะว่าโซนิกเราคือไม่ทันได้ buff speed เลยอ่ะเอาแล้วนะครับสวยละ โอ้โห งานแย่ โดนไป1,000 กว่าล้านนะครับคือโอ้แรงมากเลยอ่ะ เอาแล้วครับตรงนี้งานซวย <laughs> งานซวยงานงอกแล้วน้องชายโอ้โห116 ล้าน อ่ะโอเคลาสวินป่าไปผมจังหวะนี้อ่ะ80 ล้าน มา แล้วจังหวะนี้ผมการเริ่มการล่าไปหนึ่งทีนะ3เป้าหมาย โอ้1,200 ล้านเลยนะแรงมาก แล้วไปผมอัศวินปาดมาโอ้โหเรียบร้อยผมกระบองเหล็กตุยเลยนะ อ่ะแล้วจังหวะนี้ผมซัดมา200 ล้าน แล้วไปผมนะตัวทำการต่อยใส่คิงน่าจะล่วงอ่ะ80 ล้านนะครับล่วงนะ ฝั่งเขาเนี่ยคือทั้งหมดประมาณ3ตัวละครนะครับหลักๆนะ แล้วเราจะไหวไหมเนี่ย โอ้โห อ่ะโอเค แล้วจังหวะนี้ผมอาชูราทำการยับมานะผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าการโล่5ดาวม่วงเนี่ยมันเพิ่มอะไรบ้างแต่คิดว่าน่าจะไม่ได้เพิ่มอะไรมากมายไหม โอ้แล้วดูดิกาโร่เราไม่ทันได้โชว์เลยนะ โอ้ คือฝั่งตรงข้ามก็ตายหมดแล้วกาโร่ไม่ทันได้ต่อยเลย <laughs> โดนอัศวินกับโดนนะครับไล่ปาดไล่ต่อยไล่เตะนะตายหากันหมดเลย อ่ะเรียบร้อยผมอัศวินหมดละ แล้วกาโร่ผมนะ2เป้าหมายแยบไป อ่ะ150 ล้านนะครับก็คือ มันไม่ได้ต่อยเต็มๆอ่ะผมอยากเห็น damage เต็มนะครับว่ามันจะต่อยสักเท่าไหร่นะกาโร่ของเราเนี่ย เพราะว่าเราก็ปั้นมาก็ได้ระดับหนึ่งนะ อ่ะ ไปผมกดข้ามแล้วกันนะครับคิดว่าไม่น่าจะไหวนะเพราะว่า damage เขาก็แรงปัดเลยอ่ะ โอ้โหเรียบร้อย <laughs> ไม่ไหวนะโดนเปิดก่อนคือหงายเอ่งเลยอ่ะโอ้โห เจอเมื่อกี้ไปครับผมนะ เอาเบาๆแล้วกันนะ อันนี้ตึงไหมอันนี้ก็ตึงอยู่นะ คนซ้ายอะเซนก็มีคอเด็กเหมือนกันนะครับกาโร่5ดาวม่วงด้วยอ่ะ เฮ้ยทำไมเขามีแต่คน5ดาวม่วงเนี่ยเซิร์ฟโซน647นะ อ่ะเดี๋ยวลองของนี้แล้วครับผมมีเป็นด้วง5ดาวม่วงกับไอกาโร่5ดาวม่วงนะ มา ร้อยสักหนึ่งปั้งมา โอ้โหกาโร่ของโซนเก่าๆนี่คือเขาปั้นกันสุดจริงนะ ปั้นสุดไม่พอ speed ไวด้วย อ่ะแล้วจังหวะนี้ผมนะโดนเปิดก่อนอีกแน่นอนโอ้โหอาวุธ3ดาวก็หมดเลยว่ะ แล้วไปผมกาโร่ไล่โจมตีมา โอ้จังหวะนี้ผมยับมา5ล้าน damage หรือว่า50ล้านวะน่าจะ5ล้านแหละ โอเค แล้วมาครับจังหวะนี้อ่ะอาชูล่ายับมา โป้งไหมผม โอเคโหแล้วโดนอะไรไปวะนะทำไมกะไอโซนิกเรามันเปาะเลยอ่ะ โอ้918ล้าน damage นะครับหงายไป3เลยนะ โอ้โห คือ damage มันก็แรงปัดเลย <laughs> แต่ละคนนะเถื่อนเกิน แล้วไปผมอาชูล่ายับไป โป้งไหมผมนะ83ล้านโอเคกระบองเหล็กติดโล่อ่ะแล้วทุบมา โอเคนะครับยังติดโล่อยู่แล้วจังหวะนี้ผม5เป้าหมายจากกาโล่ของ NiceKung แยบไปผม1,300ล้านนะครับก็สลบเหมือดหมดตี้เหมือนกันนะ ก็ไม่ธรรมดานะครับสำหรับกาโร่เรา ก็ถือว่าพอได้สู้เซิร์ฟกากาได้บ้างอยู่แหละนะครับก็ตรงนี้นะ แล้วเดี๋ยวเดือนหน้านะครับผมน่าจะสุ่มกระบองเหล็กนะ แล้วบอกเลยนะครับใครที่ไม่มีกระบองเหล็กนะบอกได้เลยว่าเตรียมตัวเข้าโรงได้เลยนะครับเพราะว่ากระบองเหล็กเนี่ยมันจะตายเกิดมาตอนที่เพื่อนมันหมดสนามนะแล้วใครที่ไม่มีนี่คือก็เตรียมตัวเรียบร้อยผมคือเตรียมตัวตายนะ คือกระบองเหล็กมันโกงจริงตรงนี้ อ่ะ โอเค จังหวะนี้นะครับก็เหลือเป็น3-3นะแล้วพี่ก๊อตเราคือโดนสะท้อนตุยโอ้โหแล้วจังหวะนี้ด้วงยับมา เต็มเต็มครับผมนะสะท้อนไป อ่ะเรียบร้อยครับผมติดสะท้อน damage อ่ะแล้วยับขึ้นมา โอเค เรียบร้อยผมนะเสียตายเกิดไป แล้วจังหวะนี้เมลสไก่ครับผมลุกขึ้นมาฮายาคือชุบชีวิตเพื่อนมาหนึ่งทีอ่ะชุบใครอ่ะชุบไม่ได้นะครับเพราะว่าโดนสะท้อน damage จากไอกาโร่นะ ก็คือมันติดไม่ดับนะครับตรงนี้ก็คือ อ้าวแล้วมาซุปเอ๊ะมาชุบโซนิกมาอ้าวแล้วจังหวะนี้ผมโซนิกเกิดมาจากไหน เดี๋ยวก็โดนหลอกโซนิก อ่ะแล้วจังหวะนี้ด้วงโดนสะท้อน damage ตุย อ่ะโอเคเรียบร้อยผมเสียเราตายเกิดแล้วนี่ผมนะชุบมาทำไมอ่ะ แล้วชุบมาทำไมเรียบร้อยผมตุยไปเลยนะ ชุบมาทำไมใครให้ชุบนะตรงนี้ อ่ะโอเครูหนามทิ่มมา แล้วคือกาโร่เขานี่คือน่าจะสุดพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าโล่คูณ3เหมือนเราเลยนะเนี่ยเป็นไงคือแต่ละคนมันก็ปั้นกันสุดอ่ะ แล้วเราจะไหวไหมเนี่ยเขาก็ปั้นสุดเราก็ปั้นตึงพอประมาณหนึ่ง นะครับเดี๋ยวมาวัดกันดูแล้วกันนะว่าเราจะไหวหรือเปล่า อ่ะ โอเคจังหวะนี้แล้วมาครับ2เป้าหมายจากกาโร่กี่ร้อยล้านเนี่ย อ่ะ484ล้านนะครับกาโร่เขาเหลือคูณ1ละ แต่ว่ากาโร่เราเหลือคูณ2นะ ไหวไหมเนี่ย โอเคจังหวะนี้ โอเคผมด้วงยับมาโดนสะท้อน damage ก็เสียตายเกิดไปฟรีๆ อ่ะเรียบร้อย เรียบร้อยผมติดสะท้อน damage ไป ยับมา โอเคแล้วผมนะ ยับไม่พักเลยด้วง <laughs> โอ้ยมันต่อยไม่พักเลยเว้ยกาโร่นี่คือน่าจะเมาหมัดไหมเนี่ย อ่ะแล้วจังหวะนี้ฮายาคือมา ชุบตัวไหนอีกเมลสไก่เรียบร้อยผมชุบไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันตายไปแล้วนะ โอเคยับมา10,000 damage โอเคจังหวะนี้ผมด้วนทำการแยบใส่กาโร่นะเน้นๆ อ่ะติดสะท้อน damage อีก ตุยไหมเนี่ย เรียบร้อยผมตุยไหม ยังไม่ตุยนะ อ่ะแล้วด้วงเขานี่คือมันต่อยไม่พักเลยอ่ะ <laughs> กาโร่นี่คือเมาหมัดแล้วมั้ง นะโดนต่อยไม่พักเลย อ่ะโอเค แล้วจังหวะนี้ผมด้วงเหลือตายเกิด5ทีเขาเหลือ4ทีนะแต่ว่าเขาได้เปิดก่อนจากกาโร่ แล้วมาครับดอกนี้2เป้าหมายโอ้โห239ตอนนี้นะครับเหลือเป็น2ต่อ2นะครับระหว่างศึกด้วงกับไอกาโร่2ตัวนะโอ้แล้วไล่โจมตีมาอีก200ล้าน ไหวไหมเนี่ยถ้ารับ damage ไม่ไหวก็คือเราตายนะแต่ถ้าเกิดรับไหวก็คือสู้ได้ โอ้โหไหวไหมเนี่ย ยับไปผมเรียบร้อยตายเกิด โอ้โห ไหวไหมเนี่ยน้องชายแรงจังเลยอ่ะ แล้วไปผมเรายับคืนบ้าง1ทีอ่ะ486นะครับ โอเค แล้วจังหวะนี้ด้วงเสียตายเกิดมา ผมคิดว่ามัน โอ้มันวัดผลยากว่ะ ผมคิดว่าผมน่าจะไม่ไหวนะครับเพราะว่าเขาได้เปิดก่อนนะแล้วคือกาโร่เรามันก็เหลือแค่คูณ1แล้วอ่ะ โอ้โห งานหยาบเลยเนี่ย แล้วตายจังหวะนี้ โอ้โหอาการไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าเมาหมัดไอ้ด้วงนะโดนด้วง5ดาวม่วงต่อยไม่พักเลยเนี่ย โอ้โห น่าจะหน้ายู่หมดแล้วมั้งอะจังหวะเนี่ย ยัดไปผม700,000 damage โคตรเบาเลย เพราะว่าด้วงเราไม่ได้ปั้นนะครับปั้นแค่ดาว2ดาวนะ ก็คือไม่ได้ปั้นอะไรให้มันเลยอ่ะมันก็เลยเบาแหละถ้าแถมคือกาโร่มันก็อึดด้วยนะครับประเด็น ยับไป โอเค ตายเกิดเหลือ3ที แล้วมาครับ turn 4อีก3 turn นะครับรู้ผลนะครับถ้าเกิดเขาตีเราไม่เข้าก็คือเขาเตรียมตัวตายแต่ถ้าเกิดเขาตีเราเข้าเราก็ตายเหมือนกัน โอ้โห อ่ะยับมาผม194ล้านนะ อ่ะแล้วด้วงอะไรเนี่ยตายเกิดไหมเนี่ย หรือว่าไล่โจมตีวะ เป็นไล่โจมตีนะครับแล้วก็เสียรอบตายเกิดด้วยนะ ตรงนี้ยับมา17ล้าน7หรือเปล่า อ่ะไปผมด้วงต่างคนต่างตายเกิดนะยับไป13ล้าน โอเคเขาเป็นกาโร่คูณ0นะครับสลับโล่นะ แล้วมาเรายับคืนบ้าง2เป้าหมาย ยับมา504ล้าน damage นะ เขาเสียตายเกิดด้วงมา1ที ยับมา20,000 damage โอ้โห damage น่ารักมากเลยอะ โอเคแล้วจังหวะนี้ผมหน้าตายเกิดมาล้านสี่ โอเค เรียบร้อยผมนะเขาเป็นด้วงรอบสุดท้ายนะครับผมโควต้าหมดแล้วนะสลับด้วงเขา อ่ะเรียบร้อยโควต้าหมดละเจอกันน้องชายโควต้าหมดแล้วก็ลาก่อนนะ ลาก่อนอ่ะแล้วมันต่อย3ทีเลยเหรอวะเนี่ย มันต่อยเยอะจังเลยอ่ะโอ้โหเรียบร้อยผมโควต้าหมดละ อ่ะแล้วด้วงเราโควต้าหมดหรือยัง อ่ะด้วงว่ายังไง อ่ะโอเคไปผมนะไล่โจมตีไป1ที ยับไป57ล้านแล้วโควต้าเราเหลือทั้งหมดประมาณ2นาทีนะครับตรงนี้อ่ะโอเค turn 5ละ แล้วมาผมปล่อยหมัดมา207ล้าน แล้วมาครับไล่โจมตีไป1ทีนะครับจากกลยุทธ์เลือดเย็นนะ อ่ะยับมา213อ่ะแล้วด้วงทำการตายเกิดนะครับจังหวะนี้นะ ยับมา15ล้าน โอเคตายเกิดเราตายสลับกาไอ้ด้วงเรานะ ไอ้โควต้าก็คือหมดละ และยับไปผม107ล้าน damage นะครับโล่หูย คือโล่เขาก็คูณ0โล่แล้วก็คูณ0อ่ะจังหวะนี้คือโอ้โห ผมว่าน่าจะไม่น่าไหววะ คือโดนเปิดก่อนเลยนะครับประเด็นไม่ใช่อะไรหรอก คือ speed แล้วเต่าวะ โอ้โห คือ speed เต่านะครับก็คือเขาก็แรงเราก็แรง ดูจากทรงแล้วคือน่าจะตุยวะ ไม่น่ารอดแน่เลย โอ้โหโดนแล้วจังหวะนี้ว่ายังไง เราไปผมยับคืนไปจังหวะนี้ อ่ะ123ล้าน แล้วมาครับ turn 7จังหวะนี้ก็คือวัดใจนะครับถ้าตีไม่ตายคือเราตาย ว่ายังไง เอื้อ โอ้โห คือมันเจอเซิร์ฟเปิดก่อน2-3 เดือนนี่คือมันไม่ไหวว่ะ โอ้โห คือมัน แหม speed เรานี่คือมันก็มีปัญหานะครับเพราะว่า เราไม่ได้อัด speed ตันเดี๋ยวค่อยไปรออัดอีกทีก็คือตอนท้ายของตัวได้การ์ด buff อันนี้ครับผมก็คือตัว speed 50นะครับสำหรับตรงนี้นะก็คือนี่ความเร็วที่เราต้องการนะครับก็คือใช้ เพชรสีลุงนะครับ50อันนะก็คือรอไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยไป หาความเร็วแล้วกันนะครับสำหรับตรงนี้นะสำหรับการ buff speed ของเรา โอเคอะ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมนะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมนะไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม